สวัสดีค่ะ พบกับนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะนามาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ Civic FB นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว E Navigator เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ นะคะ รับประกันรถสวยไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะคะ ไม่มีตัดต่อเครื่องแต่อย่างใดแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของรถกันเลยนะคะ สำหรับด้านหน้าของ Honda Civic คันนี้นะคะ กระจังหน้าโลโก้จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟคู่หน้านะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดไฟไม่เหลืองนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ส่วนยางนะคะ เป็นยาง Bridgestone นะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงที่กระจกมองข้างแบบนี้นะคะ มือเปิดประตูนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สำหรับด้าน สำหรับด้านหลังของ Civic FB คันนี้นะคะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อเครื่องแต่อย่างใดนะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์หลังให้ทั้งหมด สอง จุดด้วยนะคะ สำหรับ Civic คันนี้นะคะ กระจกนะคะจะเป็นกระจกปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ภายในนะคะจะมีปุ่ม Econ นะคะ เป็นปุ่มประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย Multifunction นะคะ สามารถปรับลดเสียงวิทยุทางนี้ได้เลยนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอแบบ touch screen แบบนี้เลยนะคะ มี Navigator นำทางให้ด้วยนะคะ ส่วนแอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้ทั้งหมด สอง จุดนะสำหรับเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ นั่งสะดวกสบายไม่ร้อนนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ สำหรับเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นั่งสะดวกสบายนะคะ ภายในกว้างขวางมากๆเลยค่ะ สำหรับบริเวณห้องเครื่องคันนี้นะคะ เป็นห้องเครื่องเดิมๆนะคะ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อเครื่องแต่อย่างใดแน่นอนนะคะ คันหน้าน็อตเม็ดอาร์คฝากระโปรงนะคะ ทุกอย่างยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยค่ะ สำหรับเจ้า Civic FB เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว E Navigator ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ งวดละประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะ โปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ ออกรถศูนย์บาทจบทุกอย่างเลยนะคะ ฟรีค่าประกันภัยปสองบวก ค่าโอน ค่าจัด แล้วก็ค่าดำเนินการให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาที่เพจรถบ้านสมชายมินบุรีกทม หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดของรถบ้านสมชายนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ